แกเราว่าเราไปขอ เอ่อถนนท่านหลงดีไหมวะ
ใช่เพราะว่าถนนแถวบ้านเราอ่ะขี้เหร่มากแล้วก็มีแต่หลุมแต่บ่อเลยอ่ะ
จริงปะเราหาไปขอกันเถอะท่านหลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหล
ท่านหลงเรามีเรื่องจะมาคุยด้วยค่ะ เราจะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
มาขอเราจะมาขอถนนของท่านหลงนะคะ ท่านหลงไปพูดกับอบตได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ที่
พอดีว่าถนนแถวบ้านนะคะคือว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ใช่
คุณสบายดีไหมคะ
ไม่
คุณเป็นยังไงบ้างคะหรือว่าพอดีดิฉันมีเรื่องจะรบกวนนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวไปคุยกันที่ห้องครับ
ท่านหลงท่านหลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถนน Channel สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญนั่งครับ
พอดีฉันมีเรื่องจะให้ช่วยนะคะพอดีว่าฉันอยากได้ที่สัมปทานบริเวณเนี้ยค่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ แต่ว่าค่าน้ำร้อนน้ำชาเนี่ยเอาไปวางไว้ที่บ้านผมนะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนให้คอยผมช่วยเหมือนกัน
โอเคค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวฉันเอาไปวางให้นะคะ
ได้
ค่ะเมื่อวานนี้มีประชาชนมาขอให้ท่านช่วยเร่งอนุมัติทำถนนให้พวกเขาได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการให้
รีบๆอนุมัติเลยนะคะเพราะว่าพวกเขาเดือดร้อนมากเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับคุณในข้อหายักยอกทรัพย์และติดสินบนเจ้าพนักงานครับ ผมขอตัวนะครับ นี่คือหมายศาลครับ
อืมไม่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
เร็ว
ไม่ได้ค่ะ
ความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงาน มาตรา หนึ่งสี่สี่ ผู้ใดให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการ ไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ。